สวัสดีค่ะ มีคนทักเข้ามาถามเยอะมาก อยากได้ของไปขนกระบะ เฮ้ย อยากได้กระบะไปขนของ แนะนำหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเอิญพูดเป็นแต่ภาษากลางนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เอิญแนะนำแคปที่ไม่ได้แปลว่าเกือกแต่อย่างใด แต่เป็นแคปที่เปิดได้แคป เอ็กซ์ แอล Plus เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างไปผ่อเลยค่ะ อย่างแรกคันไดข้างป้องกันการมื่น และคันไดขึ้นท้ายกระบะสะดวกสบาย ยางล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว โลโก้ฟอร์ด กระบะลึกเปียงคอ ขนหมูได้เป็นร้อยตัว เอาไปลาบจิ๊นจ๊าดเหมาะ พื้นที่กว้างกว่าเดิม ห้าสิบ มิลลิเมตร ใส่น้ำแจ้ได้ปันอ่างกุชชี่ พอพูดไปก็ปอเจ็บแอว ไปดูภายในดีกว่า ภายในแคป เอ็กซ์ แอล Plus เปิดได้ตึงสองตาง พอแยงผ่อใก้ๆ แคปเขาตึงกว้างขวางแต๊ คอนโซลภายในตกแต่งสีดำอืนหลืน ตัดสีเทา งามจนบอกบ่ถูกเลย เอ็กซ์ แอล Plus เป็นเกียร์ธรรมดา หน้าจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay บลูทูธก็มี ไม่ต้องคอยเสียบสายซาวเบา วิทยุในตัวจิ้มค้างไว้สามารถบันทึกช่องโปรดไว้ได้เลย และเร่งเสียงตามใจชอบ ตอนนี้เสียงดังแซ่ๆ เพราะไม่ได้เสียบเสาอากาศ พวงมาลัยไฟฟ้า หน้าจอดิจิตอล ระบบจะเตือนเฮาขณะใช้รถ เช่น ประตูเปิด ประตูปิด เปิดเปิดปิดปิด ปิดปิดเปิดเปิดจ้า เอฟเฟกต์ดับรถอย่างกับ ซี จี ทะลุจอเวอร์ ทั้งเปิดและปิด กระตุ้นความเท่ขณะย่ำคันเร่ง อืม คอนโซลหน้ามีช่องเสียบสาย ยู เอส บี และโม่งวางของ กระจกคมชัดไว้แยงรถคันหลัง ถ้าย่ำแซงให้ปาดเลย อือ คุ้มค่า คุ้มราคา แคมเปญหลากหลาย มาออกรถที่ฟอร์ดแพร่กันนักๆนะ